มาตักมา มาร่วมหัวใจ มาสร้างประเทศไทยกับมือของเฮา เลือกคนตี้ฮัก เลือกคนตี้ใจ้ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา มาตักมา มาร่วมหัวใจ มาสร้างประเทศไทยกับมือของเฮา เลือกคนตี้ฮัก เลือกคนตี้ใจ้ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา เสียงกู้เสียงของเฮาคนไทย เป๋นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ๋ ใจ๋ตี้ฮักประชาธิปไตย ร่วมกั๋นเป๋นพลังยิ่งใหญ่
ใจต้องก้าวออกไป อนาคตบ้าน
ชาวตำบลดอนเปาทุกท่าน ใกล้ถึงวันสำคัญของเรากันแล้วนะคะ วันที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา วันเลือกตั้งที่ทุกคนรอคอย เสียงของแต่ละคนมีคุณค่า และส่งผลต่อพัฒนาตำบลของเราในระยะยาว ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมเตรียมตัว บัตรประชาชนตัวจริง ตรวจสอบรายชื่อและหน่วยเลือกตั้งของท่าน วางแผนเผื่อเวลาเดินทาง แต่งกายสุภาพพร้อมเข้าคูหา
ไปเลือกตั้งกั๋นนะ วันที่ 11 มกรา 2569 อนาคตบ้านเฮาอยู่ตี้เสียงของเฮา